แล้วเรารักคนเดียว
สวยหมวยเอ็กเซ็กแตกครับตูมนี่พี่มันคงจะแน่นนะ36ก็ได้ช่วงบนนี่เอวก็ประมาณ26อะสะโพก แล้วก็บั้นท้ายเนี่ยก็ใหญ่ๆหน่อย free size พี่อันเนี้ย free size แต่ขอใหญ่ๆไม่ไปพี่มีแฟนแล้วบอกว่าเอาไว้ค่อยเจอกันใหม่ครับ
สวยใสเซ็กแตกครับ36ครับบั้นท้ายเหรอครับเท่าไหร่ก็ได้ไม่สำคัญนะไม่ไปครับใจอยากแต่รักแฟนไม่ไปไม่อยากทำให้เขาเสียใจครับ
ผมชอบตัวเอ็กเซ็กแตกครับผมเพราะว่าสวยเอ็กเซ็กแตกแบบหุ่นสวดทรงอะไรเงี้ยนมเนมอะไรเงี้ยโอ้โหเด็ดอะชอบแบบอยากบีบอยากบีบบีบนมครับบีบนมเป็นคนตรงเป็นคนตรงตรงนี้38 38 24 36 36เจ็บบ้าเจ็บบ้าเดี๋ยวเอามือกลึง ไปเถอะจริงไปเถอะครับไปด้วยฮะไปด้วย
ผมชอบแบบขาวสวยหมวยเอ็กนมเล็กดัดฟันครับ เอ็กแตกไหมไม่เอาดีกว่ามันแรดเกินไปพี่ไม่ชอบชอบแบบธรรมดาธรรมดาหัวแบบยาย่าพี่น่ารัก เอว26อก35หน้าผากโหนกนูนครับหน้าผากโหนกนูนไปพี่ไม่เหลือ
ขาวพี่ขาวนี่ต้องขาวมากเลยนะ ผู้หญิงสำคัญนี่คือที่หน้าอกพี่ต้องกลมตรงนั้นชมพูพี่ ชมพูนิดนึงแล้วหน้านี้ต้องแบบหมวยอะเอ็กอะแถวเนี้ยแถวเนี้ย
หัวนม
เออหัวนม หัวนมนี่ ต้องชมพูพี่ ขาขาวแบบ ผมยาวชอบผู้หญิงผมยาวแต่ตัวไม่ต้องสูงมากพี่ประมาณสัก เที่ยวผมนิดนึงอะ ประมาณนี้แหละสัดส่วนโดยรวมพี่ไม่รู้ดิเอาประมาณว่า ตัวเล็กๆหุ่นดีๆแล้วก็ เบ้งๆพอพี่ไปพี่ยังไงก็ต้องไป บอกเหมือนมันอะ
อะไรอะ
แน่จนกว่าฟ้าจะเหลืองอะ
ก็มันแล้วแต่กรณีอะพี่ <laughs> คือก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะชอบแบบไหนมันคือใครเข้ามาถ้าเกิดเขาเข้ากับเราได้มันก็โอเคแล้วแค่นั้นก็เรื่องนิสัยเรื่องแบบว่า กิจกรรมต่างๆบางทีถ้าเกิดมันโคกันได้มันก็โอเคเลยก็ถ้าจะให้ดีก็ต้องชอบแบบเซ็กซี่นิดนึงอะเนาะใช่ไหมไม่รู้ว่าก็ข้างบนก็ใหญ่นิดนึงก็ได้ <laughs> ข้างบนใหญ่นิดนึงแล้วก็มีเอวนิดนึงใช่ไหมแล้วก็มีบั้นท้ายหน่อย เวลา ผมไม่พูดดีกว่าพี่แหมพี่ช่างมันเถอะนะมันอาหารตาด้วยอาหารตาด้วยมองสวยๆงามๆมันก็มีความสุขโอ้จัดเลยพี่ <laughs> จัดว่าแจ่มเลย
เฮ้ย คุณเข้าใจแบบผมไหมครับ
ว่า
การพูดการเล่าของแต่ละท่านเนี่ยเหมือน
ค่ะ
มันกำลังออกมาจากอารมณ์ความรู้สึกมันกำลังแบบกำลังเค้นออกมาแล้วเหมือนแบบกำลังจะฟิน
มัน inner ไง มันดูแบบแต่ละคนนะคะ ก็เต็มที่เลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าส่วนมากก็จะมีผู้ชายที่ชอบผู้หญิงที่สวยเอ็ก สะบึ้มฮึม
สวย X เซ็กแตกใช่ไหม
เซ็กแตกถูกต้อง
คุณรู้ไหมจริงๆแล้วผู้ชายเนี่ยทำไมเขาถึงเรียกว่าสวย X เซ็กแตก
เพราะอะไรเพราะอะไร
เป็นคนที่สวย
อ่า
เป็นคนผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ X
อืม
แล้วไปต่อกันด้วยเซ็ก แล้วก็แตก
โอ้โห
นี่ไงมันเป็นคำจำกัดความอย่างชัดเจนเลยคุณผู้ชมนะครับเอาละฮะต้องขอบอกว่านั่นนะมันเป็นเนื้อหาเขาเรียกว่ามันเป็นกระทู้ของแต่ละท่านที่บ่อกกันมาว่าความคิดเห็นของฉันเป็นอย่างนี้ของเธอเป็นอย่างนี้ของเธอจะต้องชอบแอ๊บแบ๊วของฉันจะต้องชอบเซ็กซี่
ชัดเจนมากนะคะ ค่ะ ใช ถูกต้อง ค่ะแต่สำหรับใครนะคะที่อยากจะแสดงความคิดเห็นค่ะก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะที่
ครับ
www.facebook ค่ะ /liketv.com นะคะหรือว่าจะโทรเข้ามาพูดคุยกับเราก็ได้นะคะที่ 9654863 ค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเราเปิดโอกาสให้ลงทะเบียนแล้วคุณผู้ชมรีบไปลงทะเบียนกันเลยนะครับที่ www.facebook.com/liketv.co.th นะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงเบรกต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมครับต้องขอบอกว่าสาวสวยคนนี้เขามาเตรียมรอเราอยู่แล้วกับแขกรับเชิญของเราที่จะสวย
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
X แตกหรือว่าแอปแบลจุบุจุบุแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามารอกันแต่ว่า
ในช่วงหน้า
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งเพราะช่วงหน้าเรามีปัญหามาให้แข่งใจกันอีกแล้ว
ถูกต้อง
สักครู่เดียวครับ
Y'all funny faggots like Bernie Mac and life.
พักกันเลย
Let's see y'all make it past the gun line. Y'all wanna come take mine? I walk and talk my shit.
Music make you.